โอเคครับ แล้วมา test ระบบ ใหม่นะครับ ใหม่ไม่มีใครเหมือนแน่นอน ระบบคำต้องห้ามนะครับ ผู้เล่นก็จะ อาจจะเป็นแบบกดใช้ item นะครับ หรือพิมพ์คำสั่งหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เขาก็จะเลือกผู้เล่นที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้ามีหลายคนก็จะติ๊กเลือกได้นะครับว่า จะให้ใครเข้ามาเล่นในห้องได้นะครับผมอย่างเช่นผมเล่น2คนก็ติ๊ก ปุ๊บมันก็จะสุ่มคำมาให้นะครับ ไอ้บนหัวเขาก็คือ คำที่เขาได้นะครับ ส่วนเราจะไม่เห็นคำของตัวเองนะครับ แล้วก็ UI ขวาล่างตัวนี้ถ้าคนมันเยอะนะครับ มันก็จะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปนะครับ ถ้าเกิน5หรือ4คนก็จะเป็น scroll bar ให้เลื่อนนะครับ กดถ้าเกิดไม่อยากเล่นก็กดออกได้นะครับ ตรงนี้ เขาก็จะเล่นกันนะครับว่า ใครแบบคือต้องให้ พยายามพูดแบบอ้อมค้อมไงก็ได้ให้ฝ่ายตรงข้ามหรือว่า คนในห้องพูดคำที่อยู่บนหัวตัวเขาครับ คนเขาก็จะพยายามทำให้เราพูดคำที่อยู่บนหัวเราเหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะไม่รู้หรอกว่าคำที่อยู่บนหัวเราคืออะไรนะเขาเล่นกัน อย่างเช่น ผมทายถูกนะครับ ผมให้คนนี้พูดคำว่ากะเพราได้นะครับ ผมก็จะติ๊กเขานะครับ ก็คือแพ้นะครับ ก็คือติ๊กปิดไปนะครับ มันก็จะเป็นจางๆนะครับ ก็คือคนนี้ตายไปแล้วนะครับ ส่วน UI ก็จะเป็นแบบ ตายไปแล้วนะครับ ใช่ แล้วหัวห้องก็คือจบเกมครับ ก็ reset เกมได้ก็จะสุ่มคำใหม่นะครับ ก็เล่นกันนะครับ สนุกสนุก เอาไว้เป็นแบบ เมืองคอนเทนต์ เมือง คอมมูอะไรเงี้ยเล่นกันนะครับ สนุกสนุก ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่อยากเล่นก็กดออกเกม ครับ ก็ใหม่ก็ไปหากลุ่มใหม่เล่นนะครับ นะ ประมาณนี้ครับคณะหมูกรอบ โอเคครับ